เข้ามาทักทายสบายดีกันจ้าเนาะกับแนวทาง หวยรัฐบาลเนาะวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 เนาะวันนี้ก็มาให้แนวทาง รัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อรับโชครับทราบ รับโชครับ ทรัพย์ <laughs> เว้าไวกะสิเว้าปีน <laughs> ขออภัยทุกท่านเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะขอให้เฮงเฮงปังปังรับ โชครับทรัพย์กันเด้อเนาะกับแนวทาง รัฐบาลเนาะ วันนี้หวานใจกะ มาให้เนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องเช่นกันเด้อเนาะโอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็หาประกันความปลอดภัย1,000,000%เนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามา ก็บ่ฮู้ทางช่องทางจะเข้าไปทางบ้านมั่งมีเนาะก็ ให้กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ กดที่เป็นภาษาอังกฤษทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อแล้วก็ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันนะพี่น้องเนาะ เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยมั่งมีเนาะ มาเบิ่งแนวทางรัฐบาล วันนี้เนาะหวานใจ ให้2กับ7เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหวานใจเอาลงแบบนี้บางท่านก็ อาจจะมักใน3ตัวก็ลองไปจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็ บางครั้งก็เฮ็ดได้แต่ว่าอาจจะเจาะตัวเลขบ่ เข้าเนาะเจาะแบบว่าเพราะว่าหวานใจก็ เจาะเอาแต่บางตัวเนาะพี่น้องเนาะถ้าเจาะไปหมดมันก็อาจจะบ่ไหวเนาะบางท่านก็อาจจะโอ้คือว่าหลายแท้เนาะก็สิเจาะให้แต่บางตัวเลขเนาะที่หวานใจได้เจาะออกมาแบบนี้เห็นบ่ ก็เจาะให้แบบนี้เนาะมื้อนี้หวานใจก็ให้2กับ7เนาะรัฐบาลไทยเนาะ ก็มี20 21 23 25แล้วก็29เนาะ70 71 72 75แล้วก็79มื้อนี้หวานใจ ให้2กับ7เนาะแต่ว่า บางท่านก็ อาจจะเอาไปจับคู่เอาอีกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยากจะจับใน3ตัวเนาะจับคู่3ตัวก็ได้เนาะเพราะว่า บางท่านก็อาจจะเบิ่งบ่ออกเนาะเบิ่งบ่เป็นบ่จับบ่เป็นเนาะก็ ให้เบิ่งตามที่ลูกศรที่หวานใจเนาะ ขีดแบบว่าขีดลูกศรให้แบบนี้เนาะสมมติว่าเด้ หวานใจก็ขีดลงแบบนี้เนาะ ค่ะเดี๋ยวนี้เนาะ ก็เนี่ยเนาะ แล้วก็สมมติว่า249หรือว่าท่านใดที่ว่า มัก49ก็เขียน49ไปเนาะท่านใดที่ว่ามัก29ก็เนาะให้เขียน29ไปเนาะตามที่ นี่ที่หวานใจได้อันบางท่านก็โอ้เบิ่งบ่เป็นเนาะว่าสิคัดเอาแบบใดเนาะก็เอาตามนี้เลยเนาะเอา เพราะว่าดวงของคนเฮามันก็บ่ได้เสมอกันไปเนาะบางท่านก็ อาจจะมีดวงต่อกันก็อาจจะปังๆไปนำกันเนาะบางท่านก็ อาจจะบ่ค่อยมีดวงนำกันกัน <laughs> ก็จังใดก็ขอให้เนาะขอให้มาตัวที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เด้อเนาะวันนี้หวานใจก็ให้2กับ7เนาะ แต่สำหรับท่านใดที่ มักตัวอื่นก็เนาะ ลองบางทีก็อาจจะมีตัวที่พี่น้องมักแต่ว่าหวานใจอาจจะบ่ได้เจาะให้เนาะ ก็ลองไปจับจองเอากันเองเด้อเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามา เอาแนวทางเนาะให้เฮงปังๆกับ แนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้เด้อขอให้แตก3ตัวเนาะ